ไม่ต้องทานยาเบาหวานตลอดชีวิต ถ้ารู้ หก ข้อนี้ อันแรกที่ทุกคนต้องรู้คือน้ำตาลสูงตายไว บอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เส้นเลือดฝอยเล็กๆ ที่มาเลี้ยงตาของเราเนี่ยทุกคน มีน้ำตาลไปเกาะนานๆ เส้นเลือดฝอยตัวนั้นจะเสื่อมสภาพทำให้สารอาหารไปเลี้ยงจอประสาทตาไม่ได้ เบาหวานขึ้นตานั่นเลยนะครับ นั่นผมเลยบอกว่าจริงๆน้ำตาลสูงไม่น่ากลัว แต่ภาวะแทรกซ้อนจากน้ำตาลสูงต่างหากที่น่ากลัว ดังนั้นคุณหมอที่โรงพยาบาลน่ะที่เขาให้เราควบคุมอาหาร ให้เราออกกำลังกาย ให้เรากินยา ให้เราฉีดยา เพราะเขารู้ว่าจริงๆแล้วเบาหวานไม่ได้น่ากลัว แต่ผลข้างเคียงจากเบาหวานต่างหากที่โคตรน่ากลัว ข้อที่สอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากเราทำเอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากพฤติกรรมที่กระตุ้นการเกิดเบาหวาน ดังนั้นถ้าเราดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้จะเขียนไว้ชัดเลยว่าเบาหวานที่เกิดจากพันธุกรรมเขาเรียกว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่ง เบาหวานชนิดที่หนึ่งจะพบได้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ วัยรุ่นหรือว่าช่วงวัยทำงาน ข้อสามนะเขาบอกว่าถ้าน้ำตาลสูงเรารู้ก่อนเราจะปรับพฤติกรรมถูกต้องไหม แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเรามาเจอกลูโคสสูงอีกทีนึงคือเราเป็นเบาหวานแล้ว แล้วความน่ากลัวของการที่เราตรวจกลูโคสอย่างเดียวก็คือวันที่เรารู้ว่าเราเป็นเบาหวาน เพราะว่าน้ำตาลสูงเกินค่าปกติไปแล้ว แสดงว่าวันนั้นน่ะเซลล์ที่ตับอ่อนของเราเนี่ยที่ใช้ในการควบคุมเบาหวานเนี่ยทุกคนมันตายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ข้อสี่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวเราเนี่ย ตรวจพบว่าเป็นเบาหวาน คุณหมอที่โรงพยาบาลฟันธงปุ๊บเลยว่าเราเป็นเบาหวานแน่นอนนะเขาบอกว่าแสดงว่าตับอ่อนที่ใช้ควบคุมเบาหวานของเราเนี่ยน่าจะเสื่อมหรือตายอย่างน้อยครึ่งหนึ่งแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำตาลก็จะสูงค้างฟ้าแล้ว เพราะตัวที่ควบคุมน้ำตาลเนี่ยตัวตับอ่อนเนี่ยมันตายครึ่งหนึ่ง มันเหมือนอวัยวะสำคัญที่ใช้ในการควบคุมเบาหวานน่ะมันทำงานได้แค่ครึ่งเดียวทุกคนนึกภาพตามนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เลยทำให้น้ำตาลเนี่ยสูงค้างฟ้า ข้อห้านะครับ ถ้าฉันออกกำลังกายมันจะป้องกันเบาหวานได้ไหม ผมบอกว่าได้ชัวร์ ผลสุดท้ายมันจะกลายเป็นกราฟแบบนี้ โดยปกติเส้นน้ำตาลก็คือเส้นปะเห็นไหม ผมปะไว้ให้ เส้นน้ำตาลคือเส้นปะนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอคุณกินอาหารปุ๊บนะครับ น้ำตาลมันสูงใช่ไหม แล้วคุณออกกำลังกาย กล้ามเนื้อของคุณมันสุดยอดมากเลยนะ มันกระชากน้ำตาลจนต่ำกว่าเส้นสีดำเลย คือกระชากน้ำตาลคือเอาน้ำตาลไปใช้ แล้วหลายคนบอกว่า อ้าว ทำไมพอออกกำลังกายไปสักระยะหนึ่งทำไมน้ำตาลพุ่งสูง มันเปลี่ยนไกลโคเจนในกล้ามเนื้อมาเป็นน้ำตาลให้คุณเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัว ข้อหก เขาบอกว่าลดแป้งน้ำตาลนะครับ จะช่วยป้องกันเบาหวานได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ มื้อเย็นเราซัดข้าวไปเลยนะครับ สองจาน มันจะเป็นแบบภาพนี้คือน้ำตาลมันจะพุ่งสูงทะยานฟ้านะฮะ เหมือนยิงปืนปืนใหญ่ขึ้นฟ้าเลยนะ น้ำตาลจะสูงมาก แล้วคิดดูอะ ถ้าเป็นตอนเช้ากลางวันนะเรากินข้าวแป้งแป้งน้ำตาลมันสูงแล้วมันลงใช่ไหม แต่ตอนกลางคืนนะมันลงช้านะ ทำไมมันลงช้า เพราะเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเสร็จปุ๊บ ไปทำอะไร ไปนอน พอเราไปนอนเสร็จปุ๊บเนี่ยระดับน้ำตาลมันก็จะสูงแบบนั้นอยู่ในกระแสเลือดทำให้มื้อเย็นเนี่ยเวลาเรากินข้าวแป้งน้ำตาลมันจะเหลือข้าวแป้งน้ำตาลอยู่เยอะ พอร่างกายเห็นว่าเอ้ยน้ำตาลในเลือดสูงจังเลย มันก็ย้ายน้ำตาลเหล่านี้เป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ดังนั้นเวลาที่มื้อเย็นเรากินข้าวแป้งน้ำตาลมากจนเกินไป นอกจากน้ำตาลสูงแล้ว ยังเพิ่มไขมันที่ตับ เพิ่มไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเส้นเลือด หรือบางคนเพิ่มไขมันที่พุงทำให้อ้วนขึ้นด้วย แต่ถ้ามื้อเย็นอ่ะเราทานอาหารที่มีโปรตีนก็จะเป็นแบบเส้นสีเขียว ทุกคนเห็นเส้นสีเขียวข้างล่างไหม โปรตีนเนี่ยมันจะทำให้น้ำตาลขึ้นสูงได้ไหมได้ แต่กลไกของมันเป็นแบบนี้ ตัวโปรตีนไม่ได้เป็นน้ำตาลนะ แต่ตัวโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยหรือตัวโปรตีนจากไข่ ตัวโปรตีนจากปลาที่ผมกินปลาเป็นตัวตัวตอนเย็นเนี่ย เนื่องจากโปรตีนมันมีคุณสมบัติพิเศษ คือมันต้องมีน้ำตาล มาช่วยในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายใช่ไหม ดังนั้นร่างกายก็ไปเรียกไกลโคเจน ไปเรียกไขมันต่างๆเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นน้ำตาลชั่วคราว ดังนั้นหมายความว่าถ้ามื้อเย็น เราไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลเลยได้ไหม มื้อเย็นก็กินเวย์ไปก็ได้ isolate whey ที่ผมทานอยู่เนี่ยมีโปรตีนเพียงพออยู่แล้วประมาณ ยี่สิบ กรัม ดังนั้นมันเท่ากับโปรตีนในแต่ละมื้อที่เราทานอยู่แล้ว ดังนั้นตอนเย็นถ้าเราทานสลัดผักอย่างเดียว หรือเอาน้ำพริก กับผักมาทานเล่นๆ แล้วก็นอน กลัวขาดโปรตีนก็ทาน isolate whey ไปซองหนึ่ง isolate whey หนึ่งซอง ไม่มีน้ำตาลเลย ดังนั้นทานมื้อเย็นได้ ส่วนใครก็ตามตอนเช้าบอกว่ารีบมากเลย ต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าทำกับข้าวไม่ทัน แต่อยากได้สารอาหาร ผมแนะนำเป็น Whey Complex ตัวตัว Whey Complex เนี่ยจะต่างกับ Isolate Whey แบบนี้ Isolate Whey ไม่มีน้ำตาล มีโปรตีนสูง เอาไว้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ดังนั้นกินมื้อเย็นพร้อมกับสลัดผักได้ ส่วนใครก็ตามมื้อเช้ากินน้ำตาลได้นะครับ อยากได้พลังงาน Whey Complex จะมีน้ำตาลเล็กน้อย บวกกับโปรตีนและสารอาหารที่คล้ายๆกับสารอาหารสูตรคล้ายๆนะ คล้ายๆสารอาหารสูตรครบถ้วน ดังนั้นมื้อเช้าอาจจะดื่มกาแฟ แล้วก็เทแทนที่จะกิน กินกาแฟอย่างเดียวนะไม่มีสารอาหารอย่างอื่นใช่ไหม เอากาแฟแล้วก็เท Whey Complex ผมจะเทรวมกันเลย ถ้าวันไหนก็ตามอยากได้สารอาหารครบถ้วนนะ ผมก็จะใช้ Whey Complex หนึ่งซอง มีโปรตีนอยู่ สิบหก กรัมนะครับบวกกับพลังงานบวกกับโอเมก้าสามเล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วก็ใส่กาแฟเข้าไปสักหนึ่งช้อน แล้วก็คนคนคนพร้อมกัน แล้วก็ดื่ม ตอนเช้าเราจะได้สารอาหารที่เอาไว้ใช้สำหรับการทำงาน ดังนั้นใครอยากลองชิมนะครับ คู่นี้จาก สองพันเก้าสิบ ผมให้พิเศษที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ พิมพ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ส่งฟรีด้วย แล้วก็แคปหน้าจอตรงนี้ขออนุญาตให้เฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้เท่านั้นนะ